วันนี้เราจะกินมาม่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ่ะเฮียนี่คืออะไรให้โบ
ซอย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 
ไปเลื่อนโค้ด
มึงจะอะไรนักหนา
พี่แม่เป็นตัวฟรีนะช่วยอะไรก็ได้ นะคะ
โบบอกมาเลยไม่อร่อยบอกมาเลย
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมแข่งเลย ไม่รู้สึกว่าแข่งเลย กินแบบอยู่เฉยๆแล้วอร่อย ถึงแล้วทุกคนที่นี่ที่ไหน ให้ทาย
อุ้ย
ที่ไหน เฮ้ยกล้วยหอมอยู่นู่นแม่งเอ้ยไอ้บาสมาแล้วกูสามาหัวหินไอ้บาสมาอีกแล้ว มันจะมาทำไมวะกูสามาเที่ยวเนี่ย สวัสดีครับทุกคนเอาพี่หลับเหรอ สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว ตื่นแล้วเราอยู่กันที่บ้านสวนอีกแล้วฮะทุกคนแล้วก็มีเพื่อนๆเรียกร้องมาเยอะมากว่าเฮียอยากดูคลิปที่บ้านสวนอีกเราเลยจัดให้เลยทุกคนคลิปบ้านสวนปกติเรามาทำอาหารกินใช่ป่ะเราวันนี้ไม่ได้มาทำอาหารให้ทุกคนดูแต่จะมาแข่งขันกันในบรรดาพี่น้องของเรา แล้วจะบอกว่าสิ่งที่เราเอามาแข่งขันน่ะจะแข่งธรรมดามันก็ธรรมดาไปใช่ไหมทุกคนก็เห็นมาม่าเกาหลีใหญ่สุดแค่ไหน แค่นั้นดีกว่าวันนี้การแข่งขันของเราดุเดือดแน่นอนทุกคนเพราะว่ามีเงินรางวัลด้วย เราบอกเลยว่าเป็นเงินรางวัลที่ใหญ่มากเรามาแข่งกินมาม่าเกาหลีใหญ่ที่สุดในโลกของเราโอเคไปดูกัน สวัสดีครับที่บ้านคุณบิวลาพอแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะออกไป
ขอเยี่ยวหน่อยได้ไหมครับ ผมแม่มาเยี่ยวครับ
ไปสัญญากับโบ๊ทจะออกกี่โมง
6 โมง
อ่ะเฮียนี่คืออะไรให้โบ
ซอยซอยซอย
ไปเลื่อนโค้ด
ซอย
แล้วตัวเอง ตื่นกี่โมงบ้า
ตื่นกี่โมงบ้า โคตรรักบอกเลยนี่คือน้องเกิดที่แบบรักมากเลยนะแล้วคนนี้ก็รักเหมือนกันนะสองคนนี้นะ
พี่นินกับสุธีรักใครมากกว่ากัน
แยกไม่ได้เพราะมันเป็นรักคนละแบบ
อ่ะจุดพี่นินรักแบบไหน
สำหรับธนินเฮียรักแบบไหนบ้างเฮียรักแบบว่า <coughs> เฮียรัก
เฮ้ยกระจอก
กูว่าคลิปเนี้ยสนุกมากๆเลยนะช็อตเนี้ยเอาไปใส่ไฮไลท์แล้วมันก็จะสนุกที่สุด
เฮ้ยกูอยากต่อยกับเฮีย
มาดิ ไอ้โบ
ไม่ใช่โบถ้าจะช่วยเฮีย
บิวนี่เร็ววันนี้เฮียมีอะไรให้เล่นมีเงินด้วย
ทำไมเฮียต้องเอาเงินมาล่อพวกเราคิดว่าพวกเราอยู่ด้วยกันเพราะเงิน
บิวโบวันนี้เฮียมีอะไรมาให้เล่น
อะไรอ่ะ
เคยเห็นมาม่าเกาหลีใหญ่สุดแค่ไหน
เท่าภูเขาลูกเนี้ย
งั้นกูไม่เล่นละ
ไม่ต้องเล่น
วันนี้เฮียเอามาม่าเกาหลีที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเรามา
แล้วอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวค่อยดูมันเฮียสั่งรถไอ้10 ล้อขนมาเพราะว่ามันใหญ่ไป
พูดไปเรื่อยอ่ะ
แข่งกันกินคู่ใครคู่มันแค่แข่งกันกินใครกินหมดก่อนมีเงินรางวัลปึกหนึ่ง
ปึกหนึ่งคือเท่าไหร่
เดี๋ยวไปนับเอาเพราะฉะนั้นนี่คือการแข่งขันศึกศักดิ์ศรีระหว่างพี่น้องคู่ลูกเขยและลูกสะใภ้ของบ้านเราใค
แล้วใคร ที่หมดช้าจะโดนอะไรอะ
รหมดช้าจ่ายให้100ใครชนะเอาไป1,500
แล้วเฮียบอกมีเงินปึกหนึ่ง 1,500
โอ้ มั่วว่ะไม่ต้องเล่นหรอกไปเถอะ
เหนื่อย
ผมเพิ่มรางวัลเป็น 15,000 ครับ
ว้ายโมเล่นค่ะ
เอาต่อหน้ากล้อง 15,000 แล้วหลังก็เอา 1,500 พอแล้วก็คืน
ใครจะเล่นวะ
ไปไหนไปไหนมีอะไร มีอะไร
ดูหลานนอน ดูหลานนอน
โอ้โหนี่คือหลานเฮียไอ้ก
มันคือสงครามเว้ย
โอ้โหไอ้แล็กอะบีบีพาไปดูแล็กดิอยู่ไหน ไหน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 
เฮ้ยอย่าไปแกล้งมัน
และแล้ว และ
เฮีย
แล็กเฮียขอจับหน่อยแล็กไอ้แล็กมันวิ่งไงวะ
อย่า
เสร็จกูละ
ไม่เอา
ไม่ได้ไปข้างนอกค่ะห้ามมายุ่งกับแบล็คคูนค่ะ
โอเค ห้อง
ไปเลย
ไปค่ะรบกวนออกไปค่ะออกไป
โอ้โหมาดูมันดันดิ
ไป
บีบีนี่ไปเองลูก
ค่ะ ไปปิดประตูสิ
นี่คือลูกเฮียนะครับทุกคน
ทุกคนคะแจ้กับพี่เดดินเป็นสามีภรรยากันแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ
ขึ้นรูปให้ดู เขาจดทะเบียนสารูพูดอะไรวะ สารูคืออะไรวะสมรสเขาจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วทุกคน
และเฮียครับเฮียก็จดทะเบียนเหมือนกัน
ไม่แต่เฮียจดหลายที่เลย
ใช่เฮียสาธรพันนก
ล่าสุดนี่คนไหนเฮีย
ล่าสุดน่าจะไปแถวนี้แล้วพุทธบูชา นี่ เป็นไงนี่ครับทุกคน มาม่า
อันนี้มันต้มในบ่อน้ำได้ไหมฮะ
ได้ก็สุดที่กินคนเดียวแล้วกันนะไอ้กล่องนั้นอะทุกคนดูดิใหญ่ป่ะ
ใหญ่มากอ่ะเฮียไปเจอมาจากไหนอ่ะ
ดูดิ ในนี้นะจะบอกว่ามีทั้งหมด8ก้อนนะมี
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเอาไปซื้อเราไปซื้อมาจากไหนได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวเฮียกินเสร็จคลิปนี้เฮียบอกอันนี้ เฮ้ย ไปกันทุกคน โอเคทุกคน จับตาดูนะครับว่ามาม่าเกาหลีที่ใหญ่อย่างเงี้ยที่จัมโบ้แบบเนี้ยข้างในมันจะเป็นยังไงเฮียเคยเห็นแต่รีวิวแต่ยังไม่เคยเห็นของจริงหรือว่าเปิดออกมาแล้วข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป และนี่คือมาม่าจัมโบ้มาม่าเกาหลีนะครับใหญ่ที่สุดในโลกของเรา
เขาบอกว่าหนึ่งกล่องเนี้ยสามารถกินได้10 คน
บางช่องก็บอกว่ากินได้ 5-6 คนแล้วแต่คนกินจุหรือไม่จุ
ใช่ 5 ถึง 6 คนหรือว่า 8 ถึง 10 คนแล้วแต่
มาดูกันว่ามาม่าจัมโบ้ปกติอาจจะเป็นกล่องแค่นี้เองเล็กๆเองเนาะ
ใช่ วันนี้เรามีกรรมการด้วยนะคะ
เอาบีบีเล่นด้วยเหรอโอ้ยบีบีกินอันนี้โอ้มีบีบีเล่นด้วยโอเคโอเคแต่ของเราอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเปิดดูครับทุกคนนี่ครับมาม่าจัมโบ้ราคาเท่าไหร่นะ500
นี่
กว่าบาท
ถูกต้องค่ะ
เราซื้อมาเองเลยทุกคนอันเนี้ย
ใช่
แน่ขออีกทีขออีกทีขออีกที แน่ ถึงเขาเล่นอย่างนี้แล้วนะอุ้ย
ซองเครื่องปรุงคือยักษ์มาก
ป้าขออีกเล่นอีกรอบนึงได้ป่ะมะ เปิดถ่ายไม่ทันมาขอใหม่
อันนี้คนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจ
ผมเข้าใจพี่บุ๊กมาก คือสายตาพี่บุ๊กเขามองมาทางผมแล้วสายตามันมีคำพูดออกมาว่าอะไรป่ะ
ว่า
มึงจะอะไรนักหนา
โอ้โห นี่ส่งเครื่องปรุงเหรอ เอาไปพัดได้เลยอ่ะอ๋อนี่เป็นกล่องแบบ
นี่ไม่เขาเป็นวิธีทำใช่ค่ะใส่น้ำซุป
อ๋อมีวิธีอยู่หลังกล่องด้วยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูนี่ทุกคนมีทั้งหมด เป็นไงบ้างหอมไหม
ไข่ข้นหอมค่ะ
หอม
แล้วในซองจัมโบ้นี้ก็คือ
ใช่ไหม อ่ะแกะดูอยากรู้เหมือนกันปื๊ดออกมาปุ๊บเทออกมา โอ้ยซองเครื่องปรุงเป็นพวก
นี่ อันนี้คือซุป
ผักแห้ง
ใช่อันนี้คือเฟรชก็เป็นพวกผักอบแห้งนะ
เทลงไปเลยครับนี่มาม่าของเรา
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยเนาะ
มันใหญ่มากใครจะกินหมดมันเนี่ย และนี่คือเครื่องปรุงของเขา คือห่อใหญ่มากแม่บูต้องกำอ่ะ
ใช
ดูดิ
่
มันเหมือนพริกป่นที่แบบว่าปั่นให้ละเอียดเลยอ่ะอันนี้ต้มเสร็จแล้วเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
ใส่ลงไปเลยเหรออ่ะปาเทไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
เอาละ ว้าว คืออยู่ตรงนี้ได้กลิ่นแบบกลิ่นเครื่องปรุงเขาอะ
เปล่าสุธีเปิดห้องน้ำไว้ค่ะ
คนล่าสุดใครฮะ
น่าจะเป็นทูทีแหละ ต้มมาหมดเลยน้ำอ่ะ
เฮ้ยไม่พอนะเพราะว่าเขาบอกไว้
ไม่พอด้วยอ่ะ
2.2 ลิตร
อ๋อนี่เพิ่มมาเพิ่มเติมใช่ไหม ไปเลยจ้า
คอนเทนต์อยู่ตรงไหนโบจะไป
อะไรวะเนี่ย ปิดฝาเลยครับ
อุ้ยน่ากินว่ะเฮีย
ปิดเอาละ
ขอบคุณค่ะสุธี
ปิดฝาแบบนี้ทิ้งไว้ซัก
5 นาทีค่ะ
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้
ไปลุยกันเลย บุญแล้วเฮียนะล้อเล่น
วันนี้เราจะกินมาม่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอเคไม่มีบิวจบต่อไปนี้
เฮียเป็นแบบนี้
ต่อไปนี้ไม่มีบิว
บ้านเรามันขี้น้อยใจเฮียเอาแม่หน่อย บ้านเรามันขี้น้อยใจ
ถ่ายเถอะบิวถ่ายเยอะนะอยู่ตรงนี้บิวอยู่ตรงนี้นะแล้วมือตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ทุกคนมายืนพร้อมกันข้างหลังเร็วเราต้องช่วยกัน
แล้วอุ้มธนินด้วยธนินน้อยใจอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่น้อยใจธนินมันนี้ บ้านกู อยู่นี่นะ
ทีตามทีแล้วเฮียทีน้อยใจ
น้อยใจเร็ว พี่น้อยใจเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยว่ะไปอัดคลิปกัน
ปิดกล้องเลย ตัดกำลังวันนี้แข่งกินมาม่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ชนะได้บอนดี้เจลลี่
แม่กิน
ถูกต้องใครที่กินหมดก่อนวันนี้รับไปเลย 1,000 บาทคนที่กินหมดคนที่2รับไปเลย500 บาทใครที่แพ้จ่าย 1,500 บาท
แล้วคือมันไม่เสียตังค์อะไรเลย
ใช่
ถ้าอยากได้คุณกินถ้าพร้อมแล้ว ขอดูหน่อย
ไม่ขอพูดเลย
โอ้ยมาคนเลยนี่ฮะทุกคนพอเปิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยอะดูดิ
เยอะมากเลยว่ะ
อุ้ย ดูของแต่ละคนดิ
กี่ก้อน8 ก้อน
ดูดิ เราจะแข่งขันกินกันภายใน10 นาทีใครใกล้เคียงหรือหมดก่อนรับไปเลย 1,000 บาทใครชนะอันดับ2รับเลย500 บาทครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มไปครับ
ป้า
5 นาที
เฮ้ย
มา
พนักงาน
โอ้ยพนักงานรับคิว
บิวเร็วบีบีเร็วบีบีมากินแล้ว
อร่อยว่ะ
โอ้ยได้
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยดีมากรสชาติดีมากทุกคน
อร่อยอะอร่อยมากเลย
เอออันนี้ดี
เฮ้ยเนี่ยมันจับใครอ่ะ
อร่อยเยอะมากเลยอ่ะ
เชื่อมาก
วันนี้จะมีใครกินหมดปะ
มาดูบีจับเวลาให้เลยค่ะ
เฮ้ยแม่เป็นตัวฟรีนะช่วยใครก็ได้
พี่คะ
ถึงคิวยังคะ
คนดีมากเลยอ่ะ
โอ้
คือเส้นแบบอย่างนี้เลย
มากอะอร่อย
แต่รสชาติมันดีมากเลยเนาะ
เอออร่อยว่ะเส้นหนึบดิ
กูว่านะสุธีกำลังเดือดร้อนเงินตอนนี้
คนแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็ว
คิดว่าใครเป็นตัวเก่งคะ
ป้ามองตรงนี้
บีบีว่าใครจะชนะ
ไม่รู้สิเดี๋ยว
5 นาที
เฉลยคำตอบแล้วว่าใครชนะ
ร้อน
ร้อนไหม
แต่มันเยอะไหมอ่ะ
โอเคหมดเวลา
ยัง
แม่เป็นตัวฟรีนะแม่กินช่วยใครก็ได้
โอ้โห
มันอร่อยนะ
เฮ้ยอย่ากินเร็วด้วยฝั่งนู้นน่ะ ค่อยๆดิสุธีอย่าร้อนเงิน
กินเลยกินเลยโกโบ
บีบีโกโบจะชนะไหมอะ
ชนะสิชนะ
นี่มีเกียร์ใคร
บีเชียโกโบ
เอาแล้วป๊าป๊า
ฟ้าเหรอป๊าป๊าเดี๋ยวเฉลยคำตอบ
อุปสรรคมันคืออะไรบ้างคือความร้อนของมัน
อุปสรรคคือเส้นอื่น
มาดู
มาเร็ว
ตรงนี้นะคะ
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว
เฮ้ยหยุดก่อนดิ
กินตอนที่ไม่กินได้ไหมอ่ะ
หยุดก่อนดิเฮ้ย
แม่กล่องนี้ก็ว่างนะคะ
โกบอกมาเลย บอกมาเลยอุ้ยทำอย่างนี้สิ
แล้วบอกไปรีวิวมันได้เถอะ
เอาบอกไปอ่ะหูไม่มีหน้าเข้าไปแล้วอะไรเงี้ย
ทานินคนเดียวก็ได้อะ
อร่อยมากเลย
ดีเนาะ
แม่ไปช่วยพี่ดิไป
ถ้ากินกล่องเล็กๆพอดีพอดีอ่ะเฮียว่ามันอร่อยมากๆเลยแหละแต่พอมันเยอะไปอ่ะ
เพราะว่าผมมีสิทธิ์ชนะสูงเพราะผมมี3 คน
อุ้ยแม่ หูฝั่งนู้น3 คนน่ะ
ใช่ครับผมเหลือคนเดียวเลยเนี่ย
บิวมาช่วยแล้ว
เฮ้ยฝั่งนู้นไม่กินกันเร็วจังอ่ะ
ข้าวเย็นเรากินกันอยู่ไหม
ไม่กินเหรออยู่เนี่ย
แล้วนัดกูไปกิน
ข้าวเย็น
ไม่คือเฮียบอกว่าบิวรอดิกินพร้อมกัน
ไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะรอเฮียนี่4 โมงมันก็ไม่กินข้าว
แล้วมึงรู้ว่ามันให้ทุกคนทำอะไรกินมาม่า
โอ้ยมาเร็ว อิ่มแล้ว
มันก็กินได้เลย
เฮียเอางี้ดีกว่าใครกินคำใหญ่ได้ใครคำใหญ่สุด
สุธีนะคะดูสุธี
เฮ้ยสุธีไม่คุยเลยสุธีมีกล้องถ่ายอยู่นะ
สุธีขอคำใหญ่ที่สุด
ไอ้โบเฮียว่าสุธีมันร้อนเงินมากๆเลยดูเขาจริงจังมากเลย
ภายในตะเกียบเดียวคำใหญ่สุด
สุธีจริงจัง
คำใหญ่สุดพร้อมกันผมเฮียสุธี
อ่ะคำใหญ่สุดพร้อมกันเฮียสุธีธนิน1 2
โอ้ยเฮียไม่ใหญ่
เฮียไม่ใหญ่เลยเฮียไม่ใหญ่เลย
พี่ธนินก็ไม่ใหญ่
ไหน
สุธี
โอเคมา
1 2 3
อย่าทำผมรสมาม่า
เร็วค่ะเร็ว
อร่อยเนาะเจ้านี้อร่อยจริง
ดีมากเนี่ยพวกกินครั้งแรกแล้วเนี่ย
เฮ้ยใกล้หมดแล้วค่ะ
มันจะมีใครกินหมดด้วยวะคนเดียวอ่ะไอโบ
พี่แต่ไม่ใช่พวกเรา
ไปซื้อตามได้ทุกคนที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
บีบีค่ะมาช่วยกบิวได้ไหม
บีไปช่วยเร็ว
มาช่วยกบิวกินสิเร็วลูกกบิว
ตอนนี้ยังไงเราก็ได้ตังค์
เฮ้ยเรามีอะไร
จริงจังมาก
จริงพูดอะไรวะเราบอกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ยังไงเราก็ได้ตังค์แล้ว
โบอย่าไปแข่งกินกับมัน
โอเค
ให้มันเถอะโอนให้มันเลย
ไปครับ
ไม่เป็นไรนะ
อร่อยฮะ
อร่อยอ่ะ
กินน้ำมันเลย
คือมันดีมาก
แต่ทุกคนโทษนะบิวอ่ะเอาจริงๆไม่ค่อยดี
หมู นี่ไงสามีไงสามีคุณ
ได้แล้ว
เออ
เยอะมาก
โกโบเก่งมากๆอ่ะ
เหลืออีก2 นาทีครึ่ง
รู้ป่าวว่าอาหารโปรดของโบอ่ะคือนี่นะมาม่านะ
ไม่ถึงว่ากินประจำเหรอ
แต่กินไม่ได้บ่อยเพราะว่าเดี๋ยวโซเดียมขึ้น
อ๋อถ้าโซเดียมขึ้นอ่ะ
ถ้าโซเดียมขึ้นทุกคนต้องตัวนี้เลยครับ
โบสามารถกินเจลลี่
บอนดี้เจลลี่ปาร์ตี้ครับ
แต่ทุกคนต้องกิน
ช่วยลดขับโซเดียมลดบวมต่างๆรวมถึงแก้แห้งถ้าเกิดว่า
ไม่มีอะไรไม่ดูฝั่งนู้นเนี่ยเขาจริงจังมากสุธีดูหน้าสุธีดิ
เพราะว่าไม่ต้องห่วงมีตัวช่วยค่ะทุกคนกินได้เลยมีตัวช่วยนะ
ได้เลยค่ะ
ไปมา
เร็วค่ะเร็วค่ะ
ได้เลยค่ะ
มันเยอะมากอยู่ดีมันเป็น
อร่อยนะแต่ถ้าแบบว่าไม่รีบกินอ่ะมันกินได้เรื่อยๆ
ใช่ถ้าไม่รีบกินกินได้เรื่อยๆเลยนะ
ดูแล้วทุกของ
แต่พอรีบกินอ่ะมันจุกเอาไปออกเฮียไปหน่อยได้ป่ะ
ตัวช่วยความอร่อยค่ะเพื่อนๆใครกินสาหร่ายไหม
เออใส่อร่อยขึ้นเฮียใส่
ใส่สาหร่ายไหม
ขอใส่น้ำหน่อยดิเฮียขอใส่หน่อยดิ
แบ่งอยู่ได้
จานไหนน้อง
เอานี้นิดนึงเฮียตรงกลาง
อร่อยแน่ๆ
ตรงกลาง
ไม่เป็นไรตรงกลาง เฮ้ยเฮียตกกระปรกมากโอ้โห
พี่บุ๊คอุตส่าห์เช็ดเฮีย
ไม่ไรเรามีเมียที่ดี
เฮียบอกว่าเฮียมีเมียที่ดีแล้วพี่บุ๊กจะพูดกับเฮียว่าอะไรคะมีสามีที่อะไรคะ
มีสามีที่รักเรามา
เฮียโบชอบกินมากอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
เยอะไป
กินกับสาหร่ายแบบนี้ก็อร่อยนะทุกคน
อร่อยมากตอนนี้เน้นอร่อยละ
เน้นอร่อยก่อน น้ำจิ้มสาหร่ายอร่อยมากเลยนะ
ได้ค่ะ
จะให้กินคนเดียวอ่ะคิดว่าตัวเองกินหมดภายในกี่นาที
2 ชั่วโมง
มา2 ชั่วโมงพอดีนะบิวอ่ะ
ไม่หมดแน่
ยังไงก็ไม่หมด
ไม่กินว่า
4 วันนะ
ได้
กินคนเดียว4 วัน
ป้าแม่หมดแล้วนะ
เฮ้ยหมดเวลาแล้วค่ะหยุดหยุด
สัมภาษณ์ตัวทีหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากฮะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมแข่งเลย
นี่
ไม่รู้สึกว่าแข่งเลย
กินแบบหิวเฉยแล้วอร่อย
อร่อย
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
เฮ้ยบัวไม่กินไปครึ่งนึงเลยเหรอ
แม่กินด้วย
ผมก็กินเกินครึ่งเฮีย
พยายามจะกวักให้ดู ดูของท่านนิน
เกินครึ่งนะ
พยายามจะกวักมันขึ้นมาให้มันเป็นคลื่นทะเลให้มันดูมันหายไปครึ่งหนึ่งดูของเฮียเฮียว่าเฮียชนะโบนะ
ไม่
เฮียน้อยกว่านะ
โบชนะ
โบชนะ
ดูของโบ
โบชนะ
รู้ป่ะถ้าเฮียไม่ถ้าเฮียเอาเฮียชนะครั้งหน้าไม่มีใครแข่งด้วยแล้วนะ
เฮียแพ้เฮียบอกเลยเฮียแพ้
ไม่แต่
ไม่แต่เอาตามตาเลยนะโบชนะจริงเพราะดูเด็กมันกินไปครึ่งเนี่ย
แต่มีแม่ช่วยด้วยนะต้องบอกเพื่อนๆด้วย
พี่ใครชนะคะลูก
ธันดินเป็นแบบนี้ธันดินรู้สึกว่ามันจะปูดเกินกล่องขึ้นมา
เดี๋ยวมีเฉลย นั่นก็คือ
ส่วนของเฮียก็ประมาณนี้แต่จะบอกว่าอันเนี้ยผิดคาดมากเลยตอนแรกคิดว่าอะไรป่ะคิดว่ามันจะแบบรสชาติมันใช่ไหมแบบไม่ใช่แบบเนี้ยคิดมันเป็นรสชาติแบบมาม่าเกาหลีปกติแต่อันเนี้ยคือมันอร่อยเลยอ่ะมันรสชาติดีเลยธันดินกินไม่หยุดอ่ะ
ใคร
ใช่
เนอะมันมีขายกล่องเล็กด้วยนะทุกคนถ้าใครสนใจอ่ะก็สั่งซื้อที่ไลน์แอดตัวเฮียนะ เฮียบวกเพิ่มนิดหน่อย วันนี้ก็
เหมือนมันแบบไม่ให้พวกเรามาเที่ยวแต่ไม่ให้พวกเรากินอะไรนอกจากมาม่า
ตอนแรกแม่งนัดไปกินที่ไหน
ป้าเอื้อง
จะไปกินป้าเอื้องป้าอิ่งนะทุกคนนี่ไงบอกป้าเอื้องเอามาม่าเราไป
แต่บาท
create เมนูให้หน่อย
อืดแล้ว
โอเควันนี้ผู้ชนะ
พูดไปเรื่อย
มาม่ารสชาติเป็นไงบ้างครับมา
นี่นะ
มึงรู้ป่ะ
อร่อยค่ะ
character มันอยู่ช่องมันกับช่องกูคนละ character คนละคน
เพราะว่าถ้าเฮียไปอยู่ช่องวิววิวไม่ให้พูด
อยู่ช่องเนี้ย จะแบบเป็นผู้ใหญ่เป็นพิเศษแต่อยู่ช่องเจ้นะเหมือนเด็ก3 ขวบอะ
พูดนะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเห็นอย่างนี้
ดูเอาละครับวันนี้นะทุกคนจะบอกเลยว่าการแข่งกินมาม่าใหญ่ที่สุดในโลกของเราวันนี้โลกของเรานะฮะจะบอกว่ารสชาติดีเกินคาดปกติไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
ง่วงอ่ะ
ผู้ชนะในวันนี้ได้แก่ คุณสุนีเสือเปียแม่ของเราเองครับ เราจะมอบเงินรางวัลนี้ให้แม่เรานะฮะ
โว้
เอาอย่างงี้ครับผู้ชนะรับไป 1,000 บาทวางไว้ตรงนี้
ไม่ต้องเอาง่ายๆนะไม่ต้องมีใครชนะเฮียเลี้ยงข้าวมื้อเย็นจบ
นี่ไง
ไม่กูชนะค่ะกู
เราไปกินเลย
ไม่ต้องมาเลี้ยง กูไม่ได้กินมื้อเย็นด้วยแล้ว
ที่สองเฮียกับเทนินเฮียว่าเฮียชนะ
ผมกินแบ่งไปครึ่งเลย
โอ้ ยอย่ามา
เฮียว่ามันปูดมากเกินไปอ่ะมาดูทุกคน
ครั้งหน้านะคะใครอยากให้เฮียกินอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะตอนนี้โบจะไปนอนแล้วค่ะแป้งเยอะมาก ง่วง
ไม่คล่องเลยอ่ะ
คือไม่คล่องเลย
บ๊ายบาย
เอาเป็นว่าครั้งหน้าใครอยากให้แข่งกินอะไรบอกเฮียแล้วกันเดี๋ยวถ้าเกิดเฮียหามาได้เฮียจะหามาให้วันนี้เฮีย
ใช่ค่ะวันนี้คือแป้งขึ้นหน้าค่ะไปนอนก่อนนะคะ
อยากให้กินอะไรคอมเมนต์มาฝากกดไลค์กดแชร์กด
นอนต้องไปเดิน
subscribe ครอบครัวเราด้วยครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย และนี่คือเบื้องหลังของเรานะฮะ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยคุณดูดิมันเยอะมากๆจริงๆนะเดี๋ยวเราเก็บไปกินเนาะคืนนี้เนาะ
10 คนจริงนะที่เขาบอก
มาที่นู่น ทำอะไรตอนเขาแข่งไม่กินตอนนี้มันนั่งกินหิวข้าวอะสิ มาเราจะจัดการยังไงดีกับมาม่านี้เก็บไว้กินคืนนี้ไหม
ได้ค่ะ
ให้แม่ผัดเดี๋ยวแม่ มาม่าที่เหลือเนี่ยเอาไปผัดได้ไหม
ผัดพ่อมันเละ
ผัดพ่อ ปิดท้ายไว้ด้วยผัดพ่อแล้วกันครับทุกคนไปครับ